ไม่ได้ ตอนสตาร์ท
อ่ะ
เอา
เครื่องเก่าใช้งานไปหลายเดือนแล้วไม่ได้ใช้คาบูมาล้างคาบูใหม่นะคะ เรารับดูแลเฉพาะเครื่องร้านเรา พี่คนบ้านไหนนะ
สามแยกบางปูครับ
สามแยกวังชมพู อันนี้เครื่องพี่ใช้ไปกี่เดือนละ
สี่เดือนครับ
สี่เดือน แล้วสตาร์ทไม่ติดให้ธงล้างคาบูให้นะคะ อ่ะ ลองสตาร์ทอีกรอบหนึ่งดิ มีกุญแจอยู่นะคะ ใครถ้าใครไม่ใช้กุญแจก็ดึงมือ นี่ ถ้าดึงมือนะคะ พี่ต้องหาเมียช่วยจับแล้ว อันนี้อุตส่าห์มัดเชือกให้นะคะเนี่ย
ไม่ใช่ข้างล่าง
ฮะ ดึงยาก เปลี่ยน
ลองดู
เปลี่ยนเป็นฝาลานรุ่นมือหมุนไหมพี่ ลองไหม
ลองลองลอง
อ่าลองเอาประแจให้พี่เขาดิ ลองดูดิ มันดึงยากนัก อ่า บางวันก็ลืมเอากุญแจไป กุญแจหายอีก
เปลี่ยนเลยเนี่ย
บางคนบอกว่าต่อแบตเตอรี่ สตาร์ทกุญแจดีกว่า บางทีกุญแจหายแบตเสื่อมก็ทำงานไม่ได้ ก็ต้องกลับมาดึงเหมือนเดิมนะคะ แต่บางคนที่เขามีกุญแจอยู่แล้ว เขาไม่ใช้เลยค่ะ เขาบอกว่าใส่ฝาลาน สตาร์ทแบบมือหมุนของเจ๊เนี่ยเนี่ยตัวแดงอ่ะพี่ ลองดูหน้าตามันก่อนได้นะ อ่า จับดูเลย เนี่ย แค่พี่แค่ถอดฝาเก่าออก แล้วก็ใส่ฝาใหม่เข้าไป ดึงได้เลย ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ ไม่ต้องมีกุญแจ ไม่ต้องพกกุญแจ เชือก ดึงล้าแขน ล่าสุดลูกค้าไปโรงพยาบาลมานะคะ ดึงจนไหล่หลุด อ่า นี่ ช่างมัน คนทำงานจะรู้ดีนะคะสำหรับเครื่องยนต์ใหญ่ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เชือกลานหลุดหรือว่าไง นี่ ข้างล่างน็อตอีกตัวหนึ่งพี่
ไม่มี
อ่า ถอดออกมาแล้วก็ใส่ฝาใหม่ได้เลย อ่า เนี่ยค่ะ ฝาลานเดิมๆนะคะ ถ้าใครต้องการเปลี่ยนเป็นรุ่นมือหมุนนะคะ นี่ แล้วก็ถูกทางไหมธงอ่า ให้ตัวงัดอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใส่น็อตแทนฝาเดิม ส่วนเครื่องยนต์นะคะ เราดูแลบำรุงซ่อมแซมให้ลูกค้าร้านเราเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเครื่องร้านอื่นเราไม่รับซ่อมนะคะ แค่งานแพ็คของเราก็ทำไม่ทันแล้ว อ่า ไม่ได้ยิงนะคะ
ดูฟัง
แต่เอาจริงๆไม่อยากดูแลเครื่องให้คนอื่นนะคะ ร้านอื่น ซื้อร้านไหนไปซ่อมร้านนั้นค่ะ นี่แล้วก็ใส่ฝาลานใหม่เข้าไปเลยนะคะ เราไม่ตัดต่อวิดีโอนะคะ พี่เขาบอกว่าดึงก็ยาก แบตเตอรี่ก็ต้องมาชาร์จ มาเติมไฟ อ่า ถ้าใครมีเป็นเครื่องดึงมือไปซื้อไดสตาร์ท ลูกค้าบอกว่าไม่กี่พันใช่ แต่คุณยังไม่ได้ซื้อไอ้ชุด นี่กุญแจอีก อ่า แล้วก็ ถ้ารวมๆก็เกิน สองพันห้า อ่า
ตรงครับ ลูกค้ามาถามมีโซ่ตัดเลื่อยไหม
ใส่ฝาลานเข้าไป อ่า อันนี้ต้องไม่ต้องลองบูทใช่ไหม
ต้องลองบูทครับ
ลองต้องลองบูทด้วย ลองบูทด้วย ฝาลานเบนซินตัวใหญ่ สิบสามแรงม้า อ่า ตรงไหมอืม ใส่บูทไปยังพี่ อืม ธงบอกให้พี่เขาใส่บูทแล้วใช่ไหมอ่า ลอง ลองทำเองค่ะ วันนี้นี่ถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของเครื่องนะคะ ลองใส่เองเลยนี่ เครื่องยนต์ใช้มานานสี่ประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ยค่ะ ซื้อจากร้านเราจริงนะคะ สติกเกอร์ร้านเรา สติกเกอร์ร้านเจ๊โหดซื้อไปสี่เดือนแล้วก็สี่เดือนแล้วก็สตาร์ทยาก อ่า
มีเบอร์เดียวครับ โซลุนีเบอร์เดียวครับ
เลยล้างคาบูแล้วก็ลองให้พี่เขาดึงสตาร์ทแล้วก็ดึงติดนะคะ แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องเชือกเรื่องลาน อ่า ถ้าใครชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าใครว่าดึงง่ายๆ มีแรงเยอะพลังม้าเยอะ ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ไม่ต้องซื้อให้เปลืองเงิน เราก็ใช้แบบดึงมือก็ได้ เพราะว่าส่วนมากเครื่องยนต์เบนซินมันจะสตาร์ทง่ายอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครสตาร์ทยาก เกิดปัญหาสตาร์ทยาก ไม่มีแรงดึง อ่า กำลังแรงม้าตัวเองลดน้อยถอยลงไปแล้ว หรือว่าเป็นสาวโสดแม่ม่ายทำงานคนเดียว ผู้ชายตัวเล็กกำลังไม่ดีกำลังไม่ถึงนะคะ ถ้าเปลี่ยนฝาลานเป็นรุ่น อ่า มือหมุนควงแบบคูโบต้า ก็มาที่ร้านเจ๊โหดการเกษตร เนี่ยใส่น็อตกี่ตัวพี่
สามตัวครับ
หนึ่งสาม อ่า หนึ่งสองสาม สามตัวนะคะ อ่ะ พี่ลองสตาร์ทเลย สดๆเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อ อ่า เดิมๆเลยพี่ แบบเดิมเลย แต่แค่หมุน อ่า มือหมุนนี่นะคะ หนึ่งชุดของฝาลานมือหมุนของเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เบนซินตัวใหญ่ก็จะหมุนประมาณสักห้าหกรอบพี่ อ่า ถ้าเบนซินตัวเล็กตะกี้ที่ที่พี่มายืนดูเขาทำก็แค่สามรอบสี่รอบพอ อ่า นี่ อ่ะ ลองอีกสักรอบสิพี่ อ่า ดีกว่าดึงไหมพี่ อ่า ดีกว่าดึง อ่า ลองสตาร์ทใหม่อีกสักรอบสิ